ก็หมายความว่า
สวัสดีตอนเช้าๆครับผมโค้ชลูกัสอินเตอร์นะครับ
แต่ตอนนี้ในเมื่อเราเข้ามาแล้ว ท่านก็กำหนด
วันนี้นะครับก็นะครับนั่งอยู่ริมถนนนะครับอ่าที่บ้านนะครับ
กดไม่เลยนะ
ในบริเวณบ้านถามว่าผมนั่งทำอะไร
ถ้าท่านเข้ามาท่านก็ต้อง
ผมนั่งทำธุรกิจนะครับเนี่ยผมนั่งฟังห้องเรียนรู้นะครับ Go to Diamond นะครับ
มาลงมือทำตาม หลักเกณฑ์
อ่าเดี๋ยวนะครับ
เข้ามาขั้นแรก
ผมนั่งฟังห้องเรียนนะครับ
อยากรวยไหมครับ
โอเค
ก็มาเป็นนักธุรกิจไงครับ
นี่นะครับ
มาเป็นหุ้นส่วนกับท่านครับ
อ่านั่งทำธุรกิจนะครับนี่ฟังฟังห้องประชุมนะครับ
ธุรกิจดีที่สุดคือ Ambassador ครับ
แล้วก็ อันนี้นะครับก็
Ambassador ตอนนี้มีโปรโมชั่น
อ่านั่งโพสต์นะครับนี่เห็นไหมครับรูปดรต๋องนะครับ
ปิดแจกไม่ว่ารับสองเปอร์เซ็นต์จากยอดขายทั่วโลกเอาไปเลยฟรีๆครับ
อ่านั่งโพสต์นะครับนี่นะครับ
แต่ท่านบอกเอาถ้า
อ่าผมทำธุรกิจอยู่ที่บ้านนะครับก็
ไม่พร้อม ก็มา basic ท่านได้
นั่งเล่นเฟซเล่นไลน์นะครับ สบายใจนะครับ
ไม่พร้อมจริงๆ
อ่าหลายหลายคนไม่รู้นะครับว่าผมทำธุรกิจนะครับ มีเป้าหมาย เดือนละเท่าไหร่นะครับ ที่เป็น Passive Income
แต่ตอนนี้มันหนึ่งพันบาทก็แค่อยากจะสมัครหนึ่งเหรียญเนี่ย
คือหยุดทำแล้วรายได้ก็ไม่หยุดนะครับ เพราะมันเป็นธุรกิจส่วนตัวของผม
ได้ครับ
ผมทำธุรกิจเครือข่ายกับ เจอเนส
แต่ท่านก็ต้องสมัครพร้อม
Global นะครับ อ่าทำห้าปีแปดปีนะครับทำแปดปีมีรายได้หลายหลายล้านนะครับที่ผ่านมานะครับ
basic แต่ท่านสมัครหนึ่งพันแล้ว
เราอยากรู้ว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ
up
เราก็
basic ทีหลัง
ดูรุ่นพี่นะครับ
ครับก็
รุ่นพี่ของเรานะครับที่ทำมาห้าปีมีรายได้หลักแสนหลักล้านทั้งนั้นนะครับแล้วผมนะครับ
ทำได้ แต่ถ้าท่านสมัครพร้อมเลย
ผมก็เป็นคนนะครับ คนอื่นก็เป็นคนเพราะฉะนั้นนะครับผมทำธุรกิจที่
สามเจ็ดจุดเก้าสิบพร้อม basic ท่านจะประหยัด
ทำแล้วรวย เพราะฉะนั้นผมจะจนนะครับ
นะครับ
อ่าผมทำธุรกิจที่
เก้า
เขาทำใช้เวลาห้าปีหกปีมีรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือน
เก้าร้อย แหม ในหัวมีแต่คิดมีแต่ตัวเลขครับ
นะครับ เพียงแต่ผมลงมือ
คำนวณตรงนี้
ศึกษาเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะครับ
ประหยัดเก้าร้อยกว่า
ไม่เป็นโควิดนะครับไม่ติด
ครับก็ท่านนั้นท่านก็ตัดสินใจครับ
โควิดจากใครครับเพราะว่า
หา upline ของท่าน เริ่มต้นเลยนะครับได้คะแนน
ทำโดยใช้มือถือใช้นิ้วนะครับสองนิ้วนะครับจิ้ม
เริ่มต้นได้คะแนน
จิ้มจมๆนะครับแล้วมีรายได้หลักแสนหลักล้าน
หนึ่งพันบาท ด้วยแผน
ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใครเชื่อแล้วเจอกัน
ธุรกิจ รายได้
สินเสมอแล้วเจอกันโค้ชลูกัสอินเตอร์นะครับจากอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชสวัสดีครับ
มีรายได้